สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปนะครับ วันนี้มาสายเลยนะพี่มาประมาณ 3:30 เลยนะครับพี่ วันนี้มีพระยอดนิยมมาหลายรายการเลยนะครับ เรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เป็นบล็อกวงเดือนใหญ่นะพี่ดูนะครับ เลี่ยมเงินนะพี่เงินแท้นะครับ ดูนะพี่ เลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะพี่เงินน่าจะมีประมาณ1,000นะพี่อย่างน้อยนะพี่ ดูนะครับ เป็นบล็อกวงเดือนใหญ่นะพี่ดูนะครับ ดูเส้นนะพี่คมๆหน้าตาคมชัดเลยนะครับ มีเสาอากาศนะพี่เป็นหลังหนังสือปี 05นะพี่ บล็อกวงเดือนมีเสาอากาศนะพี่ดูนะครับ คมชัดเลยพี่ตาเปล่ายังเห็นเลยนะพี่ โหเลี่ยมเงินแล้วดูขึ้นมากเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไป 1,600 บาทนะพี่ 1,600 บาทแค่เงินก็ประมาณ 1,000 1,200 แล้วนะพี่เป็นเงินแกะมือนะพี่ดูนะครับ เป็นงานแกะมือนะครับ สวยเดิมเลยพี่แต่ของเขาเลี่ยมเก็บไว้นะพี่ เขาน่าจะยังไม่ได้ใช้เลยพี่ เงินยังไม่ใหม่อยู่เลยนะพี่ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญเสมา8รอบนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เป็นทองแดงผิวไฟดูเส้นนะพี่ตาเปล่ามองเห็นเลยพี่ดูครับเห็นเส้นไหมครับ ตีกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวพี่คมๆเลยนะพี่เห็นไหมครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับพี่เป็นเสมา8รอบปี18นะครับดูนะพี่ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูหน้าตาสวยคมชัดดูเม็ดผดนะพี่ แล้วจะมีขีดผ่าเม็ดผดลงมาพี่เห็นไหมครับนี่นะครับ ดูเส้นตรงนี้นะพี่เห็นไหมครับ ติดคมชัดสวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับวงเดือนก็ติดนะพี่ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับเอาไป 1,000 บาท รายการต่อมานะครับเป็น เหรียญหลวงปู่ชอบนะครับพี่ดูนะครับ นี่พี่เขียนว่า งามเอกนะพี่ดูนะครับมีเส้น วิ่งขึ้นไปด้วยนะพี่เห็นไหมครับกอง เขียนว่ารุ่นแรกกอไก่นะครับ แต่กองสระโอนะพี่จะมีเส้นขีดขึ้นไปนะครับ ปี14นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยพี่หน้าตาคมชัดสวยเดิมเลยพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอาไป800 บาทนะพี่เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญเจริญพร2นะพี่เขาเรียกว่าเหรียญไตรมาสนะพี่ดูครับ อันนี้พิเศษนะพี่เป็นเนื้อนวะนะพี่สร้างประมาณ 1,900 องค์ หรือ 2,900 ผมก็จำไม่ได้นะพี่ดูครับ เป็นเนื้อนวะนะพี่เนื้อนวะโลหะเลยนะครับพี่ ตอกเลข9อย่างนี้นะครับ ดูนะพี่เป็นเจริญพร2นะครับพี่แล้วก็จะมีขีดตรงนี้นะพี่ นี่พี่ เห็นไหมครับพี่ แสง สะท้อนเห็นไหมครับ ขีดคมๆเลยนะพี่ ดูหน้าตาคมชัดดูเส้นนะพี่เส้น วิ่งเป็นรัศมีเต็มเลยนะพี่ตาม พื้นเหรียญนะครับ ดูพี่ตอกโค้ดหน้าหลังเลยนะพี่ดูครับ สวยแบบนี้เลยพี่เอาไป 1,200 บาทนะพี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เอาไป 1,200 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่มีก้นนะพี่ดูนะครับ หลวงพ่อจาดนะพี่อันนี้เป็นชื่อผู้ทำนะพี่ดูนะครับ อะไรสวัสดิ์อะไรเนี่ย พวงสกุลหรืออะไรนะพี่มองไม่ชัดนะพี่ แล้วมีรอยเขาเจาะรูอุด น่าจะเป็นผงพุทธคุณนะพี่ดูนะครับ รอยเขาเจาะอุดผงด้วยนะพี่ดู ตัวพี่สวยแบบนี้เลยนะพี่เอาไป900 บาทนะครับ900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะพี่ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูนะพี่โอ้โหดูนะครับดูเส้นรัศมีเต็มรอบเหรียญเลยนะครับ ดูนะครับเส้นขนแมวคมๆชัดๆเลยนะพี่ ดูครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ ดูอักขระลายยันต์นะพี่ดูนะครับ มีคมชัดมากเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ เหรียญหนานะพี่เหรียญหนานะครับเหรียญจะหนานะพี่รุ่นนี้ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์คอแอลนะครับปี15นะพี่ดูนะครับ ดูพี่คอแอลนะครับลึกๆเลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่หัวตาพี่เหมือนขี้ตาติดสองฝั่งเลยพี่เห็นไหมครับแล้วก็ตาสองชั้นนะครับ องค์ท่านจะอ้วนล่ำนะพี่อ้วนล่ำจะมีขีดนะพี่เห็นไหมครับ แล้วก็รอยตะไบอันนี้แล้วแต่ช่างก็ตะไบนะพี่รอยตะไบนี้ ดูพี่ เป็นบล็อกประกบนะพี่ดูนะครับด้านหน้าจะใหญ่กว่าด้านหลังนะพี่หูจะปิ้นมาด้านหลังนะครับ นะพี่ เราจะมี ลูกศรนะพี่เห็นไหมครับ มันงองูเขาเมื่อเงินนะพี่ดูครับเป็นสระอีนะพี่ ดูเส้นแตกพื้นเหรียญตามซอกเต็มหมดเลยนะครับ ตอกโค้ดด้วยนะพี่ดูครับตอกโค้ด1415นะครับ ฟังกิ่งดังไหมครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไป 1,200 บาทนะพี่ 1,200 บาท เมื่อกี้สายเข้าแล้วพี่ถึงไหนแล้วพี่ถึงเขย่ากิ่งแล้วพี่โหดูนะพี่ ดังมากเลยพี่ เอาไป 1,200 บาทนะพี่ ดังอย่างเพาะเลยนะพี่รายการต่อมานะครับ ดูพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่ดูนะครับ คาบเบ้าเดิมๆเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับแสง ดูพี่แสงไฟสะท้อนหน่อยนะพี่ดูนะครับ เป็นพิมพ์นิยมเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ พิมพ์ตัดช่อนะพี่เห็นไหมครับพิมพ์ตัดช่อนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมมากเลยนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะพี่มีตาพระอินทร์นะพี่เขาเรียก น่าจะเรียกตาพระอินทร์นะพี่เม็ดกลมๆเนี่ยนะพี่ดูนะครับนี่พี่เห็นไหมครับ เห็นพี่เห็นเม็ดกลมๆไหมพี่ดู ตามซอกตามอะไรพี่จะมีก้นกรวดเม็ดทรายนะพี่ดูนะครับ องค์นี้เก่ามากเลยพี่เก่า ทันยุคหลวงพ่อเงินเลยนะพี่ดูนะครับ เป็นพิมพ์ตัดช่อนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาทครับ มีเม็ดตาพระอินทร์ด้วยนะครับพี่ รายการต่อมานะพี่นี่ผมมีเหรียญรุ่นแรก2เหรียญนะพี่ ตัวนี้เก่ามากเลยพี่ดูนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่ ดูนะพี่ เขาเลี่ยมไว้ยังเก่าเลยพี่ดูแต่ยังเห็นเส้นนะพี่เห็นไหมครับ เส้นคมอยู่เลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะพี่ ดูนะครับ แต่ถ้าดูองค์จริงก็จะเห็นชัดกว่านี้นะพี่ อันนี้ผ่านกล้องนะพี่ดูนะครับ ตำหนิอะไรครบคมชัดหมดเลยนะพี่ เอาไป900 บาทนะพี่องค์รีบกรอบ900นะครับพี่องค์นี้ 1,000 นะพี่ก็ไหลทอง ได้มา2องค์เลยนะพี่ รายการต่อไปนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อวงไหมพี่เนี่ยเขาวงเล็บ หลวงพ่อวงนะพี่ดูนะครับ แบบนี้เลยพี่เก่าแบบนี้เลยนะพี่ อันนี้เอามาจากบนหิ้งเขาเลยนะพี่ดูนะครับ เขาใส่กระป๋องไว้บนหิ้งนะพี่ โดยมีวัดมะกอกนะพี่ สวยเดิมแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่โหผิวขึ้นประหลอดเลยพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเป็นขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับขอบกระบอกนะพี่ ดูนะพี่มีบล็อกดอกจันแตกเลยนะพี่ดูนะครับ ผิวจะออกประหลอดเลยพี่เป็นทองแดงนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ 1,000 บาท รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูครับ เดิมๆเลยนะครับพศ2467นะพี่2467ดูห่วงนะพี่ ห่วงเหลือนิดเดียวเลยพี่ดูครับ เอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูความเก่าดูเนื้อหานะครับ เดิมๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆหิ้งๆเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อกันนะครับพี่เหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับเนื้อ ทองแดงนะพี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่ เราจะมีขีดๆมีอะไรแบบนี้นะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็น สมเด็จพิมพ์น่าจะพิมพ์นะเดี๋ยวดูนะครับ ดูนะพี่น่าจะเกตโบตูมนะพี่ดูนะครับ ผมว่าน่าจะเกตโบตูมนะพี่ ดูนะพี่ใช่พี่พิมพ์เกตโบตูมนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูเนื้อนะพี่หนึกนุ่มตุ๊บตับเลยนะพี่ดูนะครับ เนื้อประมาณนี้เลยนะพี่ดูนะครับ800 บาทนะพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อกลวยเนื้ออัปปาก้านะพี่เนื้ออัปปาก้านะพี่ห่วงเดิมยังอยู่เลยนะพี่ดูนะครับเขา เป็นเนื้ออัปปาก้ากระไหลทองพูดผิดนะพี่เป็น หลังหนุมานพี่เนื้ออัปปาก้ากระไหลทองนะครับพี่ได้มาคู่เลยพี่เขาเลี่ยมเก็บไว้ยังดีนะพี่เลี่ยมเก็บเนื้อ ดูพี่อันนี้เป็นรูปหล่อหน้าลิงนะพี่ เดี๋ยวดูนะครับ โหสวยเดิมดูเม็ดผดนะพี่ดูขีดคมๆเลยนะครับ ดูพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูครับ ด้านหลังพี่ดูนะครับ ปี21นะพี่ปี21เลยพี่สอเสือจะมีขีดไม่เห็นไหมครับ เห็นไหมพี่ แสงสะท้อนหน่อยพี่นะครับเห็นไหมครับนี่ สอเสือจะมีขีดนะพี่ ถ้าดูตัวจริงก็จะชัดกว่านี้นะครับ ห่วงเป็นปิ้นเลยนะพี่ดูครับ สวยเดิมเลยพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อกลวยพิมพ์หน้าลิงนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทนะครับเป็นรูปหล่อหน้าลิงรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ ดูพี่หน้าตาสวยคมชัดนะพี่ตอกโค้ดชัดเจนนะครับ ดูนะพี่เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ปี18นะครับสวยเดิมแบบนี้เลยพี่เป็นทองแดงลงดำนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้ อะไรนะ เหรียญ วัดบางน้ำวนนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อรอดนะพี่งานแซยิดนะพี่2477นะพี่แบบนี้เลยพี่โหดูเนื้อนะพี่เก่ากึกเลยนะครับ เหรียญเก่ามากเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไป 700 บาทนะพี่700 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่ปี 2500 นะพี่ปี 2500 นะครับ นะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ เอาไป800นะพี่เอาไป800นะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นพระสมเด็จ น่าจะพิมพ์ เจดีย์นะพี่ดูนะครับ น่าจะพิมพ์เจดีย์นะไม่สิ เกตคดด้วยพี่ดูนะครับดูเกตท่านงออย่างนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เกตคดด้วยนะพี่ดูนะครับ ดูเนื้อนะพี่โอ้โหเนื้อ สุดยอดเลยนะพี่ดูเนื้อนะครับ เนื้อตุ๊บตับดีจังเลยนะพี่ดูนะครับ เม็ดแร่มวลสารทั่วองค์นะพี่ไม่ต้องกลัวนะครับ เอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูพี่ตากลมๆคมชัดเลยพี่แล้วมีเส้นที่บ่าพี่เส้นขนแมวนะครับ แล้วก็ที่หูแล้วก็ที่ศีรษะท่านนะครับ ดูนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์พรหมนะพี่เหรียญเสมารุ่นแรกนะครับ พระอาจารย์พรหมนะพี่โอ้โหดูความเก่านะพี่ของเนื้อนะครับ เก่ามากเลยนะพี่ ดูนะครับ รายการนี้เอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็น หลวงพ่อดุลนะพี่หลวงพ่อดุลนะพี่ โอ้โหดูนะครับ ดูเนื้อหาพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้ก็จะช้ำหน่อยนะพี่ เนื่องจากการเก็บนะพี่น่าจะเก็บไม่ดีนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป600 บาทนะพี่600 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็นพระขุนแผนนะพี่พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่ ดูนะครับพี่ พิมพ์เล็กนะครับ ด้านหลังฝังกระตุดเลยพี่เก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูพี่เก่าๆเลยพี่เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะพี่เนื้อนวะนะพี่เป็นเปตงนะพี่รุ่นเปตง เก่าๆเลยพี่ดูครับยาแดงนะครับเต็มเลยนะพี่ เอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่เนื้อว่านปี2497นะครับพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะพี่ดูนะครับคุณรอยเขาปิดทองมาด้านในมาหน่อยนะพี่ดูแผ่นทองนะครับ แผ่นทองนะพี่ เอาไป900 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่เป็นสิวลีนะพี่เป็นสิวลีหลวงปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมเงินนะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมดูยันคมชัดเลยพี่เป็นสิวลีนะครับ ดูพี่สวยเดิมแห้งๆเลยพี่คราบแป้งเก่าๆเลยนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะพี่พร้อมเลี่ยมเงินเลยพี่ เป็นสิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่ดูนะครับปี2460นะพี่ดูนะครับ ยังเก่าเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไป800นะพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ดูครับต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับ ดูนะพี่ ดูพี่สวยเดิมคมชัดเลยพี่เอาไป900 บาทนะพี่900 บาทนะครับรายการต่อมานะครับเป็นพระขุนแผน บ้านกลางนะพี่ขุนแผนบ้านกลางนะครับดูนะพี่ เนื้อหาสวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่คมชัดมากเลยพี่เก่าๆพี่เนื้อ ออกหยาบๆเลยพี่ดูนะครับเนื้อหยาบๆเลยนะครับ เนื้อนี้จะหยาบๆนะครับเอาไป800 บาทนะพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะพี่ ดูนะพี่เป็นรุ่นสุดท้ายนะพี่ ปี18นะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยพี่เอาไป700 บาทนะพี่700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ อาแปะลงสีนะพี่เป็นรุ่นแรกพี่โอ้โห ยังเก่าพี่ดูเขาเก็บไว้นะพี่ เก็บแบบไม่ค่อยดีนะพี่เป็นรุ่นหนึ่งนะครับเอาไป600นะพี่ เป็นเหรียญอาแปะรุ่นหนึ่งนะพี่แปะลงสีนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ปี19นะพี่ปี19ไป600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ เสมานะครับเหรียญเสมานะครับพี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยพี่เป็น หลวง พ่อ หลวงพ่อมุ้ยนะพี่วัดดอนไร่นะพี่ดูนะครับปี12นะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่ารอยพระพุทธบาทนะพี่ดูนะครับ เป็นหูเชื่อมขอบกระบอกด้วยนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยพี่เหรียญนั้นหนาเลยนะครับ ดูนะพี่แบบนี้เลยนะพี่แบบนี้เลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ เอาไป700นะครับรายการต่อมานะครับเป็น เหรียญเม็ดแตงนะพี่เม็ดแตงหลวงพ่อทวด หลังหลวงพ่อทิมนะพี่พิมพ์นอแตกนะครับ ดูพี่พิมพ์นอแตกนะครับ สวยเดิมเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ เอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญจักรเพชรนะพี่เหรียญจักรเพชรด้านหน้าเป็น ท้าวมหาพรหมนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่เป็นเนื้อ กระไหล่ทองพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูมีเส้นวิ่งรอบเลยนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เอาไป700 บาทครับเป็นเหรียญเท้ามหาพรหม ด้านหลังเป็น เหรียญจักรเพชรนะพี่เขาเรียกว่าเหรียญจักรเพชรนะพี่700นะครับ รายการต่อมานะครับเป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่ ดูนะพี่เกศทะลุซุ้มด้วยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ ดูเนื้อพี่เนื้อตุบตับดีจังเลยนะพี่ ดูนะพี่เก่าๆเลยพี่เม็ดแรกมวลสารเต็มเลยนะครับ เอาไป800 บาทนะพี่800 บาท รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นใบ โพเล็กนะพี่เป็นใบโพเล็ก หลวง ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่เอาไป700 บาทนะพี่เอาไป700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่ เก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ปี2460นะพี่เหรียญคล้ายๆเหรียญอาร์มนะพี่ โอ้เก่ามากเลยพี่เอาไป700นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวด หลังหลวงปู่ทิมนะพี่ปี2500เขาเรียกเหรียญหัวโตนะพี่ดูนะครับ คมชัดสวยเดิมเลยพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูเส้น เนื้อเกินชัดๆเลยพี่ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อทวดหัวโตปี2500นะครับพี่เอาไป800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็น พระบ้านแหลมนะพี่วัดบ้านแหลมนะพี่ดูนะครับ สภาพผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับเอาไป700 บาทนะพี่เป็นพระบ้านแหลมนะพี่ รายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ A นะครับ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ หน้าตาคมชัดสวยเดิมเลยนะครับ ดูพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ มีจานด้วยนะพี่ดูนะครับมีจานด้วยนะครับ เอาไป 900 บาทนะพี่900 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นพระ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่ดูนะครับโหดูเนื้อนะพี่ หนึกนุ่มตุ๊บตับเลยนะพี่ดูนะครับ พี่เนื้อสุดยอดเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมดูพี่มวลสารอะไรเต็มหมดนะพี่ดูนะครับ สวยมากพี่องค์นี้ไม่รู้ว่าอะไรนะพี่ดำๆเป็นเส้นๆเส้นๆนะพี่ดูนะครับ เอาไป800 บาทนะพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นสมเด็จโพ9ใบนะพี่หลวงพ่อกวยนะครับ ดูพี่ด้านหลังเขียนพ.ศ. ปี2513นะพี่ ดูพี่เป็นหลังยันนะพี่ดูครับสวยแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เป็นโพ9ใบนะพี่เอาไป700 บาทนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นสมเด็จ วัดเกตชโยนะครับเป็นพิมพ์เกตชโยนะพี่ดูนะครับ พิมพ์กี่ชั้นนะ1 2 3 7ชั้นนะพี่ เป็นสมเด็จพิมพ์7ชั้นใช่ไหมครับดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่ดูครับ เก่าๆเลยนะพี่ดูครับ มีลงรักด้วยนะพี่ดูครับ เป็นสมเด็จ พิมพ์เกตชโย7ชั้นนะพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ปี11นะพี่เป็นเหรียญรุ่น2พี่ดูครับหน้าตาคมชัดเลยนะพี่ ดูเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ ดูพี่ เห็นไหมครับ แสงสะท้อนหน่อยนะพี่ดูครับ คมชัดมากเลยนะพี่ ปี11นะครับ เอาไป700 บาทนะพี่700 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นรายการสุดท้ายนะพี่เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเริ่มเลยนะครับ ดูนะพี่ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูพี่ด้านหลังแบบนี้นะพี่ ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยครับเอาไป800 บาทนะครับ วันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอกราบสวัสดีครับ